สำหรับผู้เจริญสมถะ นะมา บ้างพอสมควรแล้ว นะบางทีก็เกิดความชำนาญแล้ว แต่การดำเนินชีวิตประจำวันมันต้องใช้สติ ออกไปภายนอกบ้างในการดำเนินชีวิต นั้นถึงเวลาก็มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก็ บางทีก็ใช้เวลากว่าจะรวมได้บางวันก็รวมได้ดีบางวันก็ไม่ได้ดี มีเคล็ดลับข้อหนึ่งที่จะพอ บอกเล่าให้ฟังอย่าถือว่าเป็นการสั่งสอนนะเพราะว่าผู้พูดก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกแต่ว่าอาศัย นะการฝึกฝนอบรมมาพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า เราเข้าสมาธิอะไรไม่ค่อยได้ เรานึกถึงอารมณ์สงบ นั่งให้สบายหรือนั่งพิงหรืออะไรแต่มีอะไรให้มันสงบทำอารมณ์ให้มันสงบเข้าไว้ พออารมณ์เรานึกถึงอารมณ์สงบแล้วเราก็ ระลึกถึงจิต คือคือผู้รู้อ่ะ ถ้าใครเคยปฏิบัติและรู้จักตัวผู้รู้เรานึกถึงตัวผู้รู้เอาผู้รู้มาวางอยู่ที่ในความสงบ แล้วตั้งสติไว้นิ่งๆรักษาตัวผู้รู้ให้สงบอยู่ในอารมณ์สงบนะ พอมันสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะมีพลังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ผู้รู้เริ่มเด่นชัดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง สำรวมจนกระทั่งเต็ม นะจนจับตัวผู้รู้ได้คราวนี้เข้าสู่ความสงบได้ง่าย นี่ก็เป็นเทคนิคอีกวิธีการหนึ่งเข้าสู่อารมณ์สมถะ